เศรษฐาบอกผมงงกับท่านจริงๆนะ งงกับท่านฝ่ายค้านจริงๆนะ เออแล้วบอกว่าจะให้เอาเรือประมงไปรบนะไอพิธานะครับ เออ แล้ววันนี้บอกจะให้เอาเรือฟริเกตโอ้ยงงกับท่านงงกับไอ้วิโรจน์ <laughs> เออนะนี่แหละเขาเรียกว่าฝ่ายค้านขี้กะโล่ ฝ่ายค้านมันก็จอกฝ่ายค้านมันติ๊งต้องปัญญาอ่อนมึงจะไปค้านอะไรเขาได้นะครับค้านไปเขาก็ตอบโต้ได้อย่างเงี้ยแหละ นะ เออ เออดูสภาพนะครับถ้าไอ้พิธามัน ไม่ไปพูดเรื่องทหารว่าเอ้ยเอาเรือประมงไปรบ นะเขาก็ไม่ตอบโต้หรอกนี่แต่นี่เอาเขาเอาเขาเอาคำไอ้พิธามาตอบโต้ได้เห็นไหม แสดงว่าฝ่ายค้านนะมันขี้ตะโหลยมากมันขี้กระเทอะ นะนี่ดูดิขนาดเป็นฝ่ายค้านยังขี้กระเทอะขนาดเนี้ย แล้วจะเป็นรัฐบาลจะขี้กระเทอะขนาดไหนแล้วถ้าเกิดเป็นรัฐบาลนะ มึงจะเอาเรือประมงไปรบอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วมึงถ้าถ้ามึงเป็นรัฐบาลมึงจะไปจัดหาซื้อเรือฟริเกตจะอะไรอย่างเงี้ยมึงจะทำเป็นเหรอเดี๋ยวไปจัดงบเฮ้ยงบมันเท่าไหร่วะเรือซื้อฟริเกตห้าร้อยเจ็ดล้านเจ็ดสิบแปดหมื่นแปดพันขอสไลด์ค่ะอย่างเงี้ย นะไอ้พรรคขี้ตะโหลยไอ้พรรคคนรุ่นใหม่ขี้ตะโหลย นะครับเออ เนี่ยไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะเลือกมาได้ยังไงนะ ไม่ได้มีคุณภาพไม่ได้มี อะไรเลย นะครับ พรรคขี้กระเทอะ โอ้นี่ขนาดเศรษฐานี่ว่าแบบ กระจอกแล้วนะ เออ ยังไม่ยังไม่หาอะไรโจมตีเศรษฐาได้นะครับ เออยังให้เศรษฐานี่ตอบโต้ได้ถือว่าขี้กระเทอะมาก นะ เออ ไอ้วิโรจน์เนี่ยที่แบบเต้นเนี่ยยึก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 ยักคนแบบเนี้ย นะไอ้พวกด้อมส้มนี่ชอบมากเลย เออ ฝ่ายค้านติงตองติงตองปัญญาอ่อนนี่ นะครับ เออทุกวันนี้มันก็ยังคลั่งไคล้อยู่นะไอ้นายกพิธาเนี่ยนะ อันเวียไปเมืองไปเลิฟเขาลบไปก็ไม่ชนะเนี่ยดูถูกด้อยค่าประเทศอีกโอ้ย คิดไม่ คิดไม่ตกจริงๆนะว่าทำไมคนไทยถึงเลือกไอ้พรรคด้อมส้มกัน ทั้งที่มันก็ขี้กระเทอะขี้กระทะ นะ ขี้กระเทอะภาษาอีสานก็คือแบบไม่ได้เรื่องอ่ะ นะครับไม่ได้เรื่องปัญญาอ่อนไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยอ่ะ นะ ไปเห่อกันเห่อพิธาเพราะอะไรเพราะไอ้ความหล่อของไอ้พิธานี่แหละ มันก็หล่ออยู่แหละนะก็หล่อกับเศรษฐาตอนเนี้ยแต่เศรษฐาตอนหนุ่มๆก็คงจะหล่อกว่านี้ เออไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยยิ่งไอ้พวกด้อมส้มผู้หญิงผู้หญิงอะนะนะโอ้โห นะข้างกันเหลือเกินข้างกันเหลือเกินเลยชอบพิธาเพื่อนโยบายโอ้โห นโยบายอะไร นโยบายเอาเรือประมงไปรบเนี่ยนะ เรื่องรู้ราวอะไรบ้างนะ เรื่องรู้ราวสักอย่าง นะครับ เออ นะเปลืองภาษีจริงๆไอ้คนฝ่ายค้านเนี่ยครับไม่ได้มี ความสามารถเปรียบเทียบกับสมัยอภิสิทธิ์สมัยอะไรที่ฝ่ายก่อนยังเป็นฝ่ายค้านยังดีกว่าเยอะ นะ เออเทียบกับประชาธิปัตย์ยังไม่ได้เลย นะครับ แต่ละอย่างโอ้ นะ ลาออกจากการเป็นฝ่ายค้านเถอะนะไปเป็นฝ่ายไหนก็ไปเถอะนะไปเป็นไปเป็นฝ่ายมั่วนิ่มก็ไปเถอะนะครับ เอออย่ามาเป็นสสเลย นะ เออ ไปดูไปลาออกไปเป็นชาวประมงนั่นไป <laughs> นะจะได้เอาเรือไปรบ นะครับไปรูไปลากอวนอวนแหเลยไป เออ นะสมควรสมควรลาออกอะนะครับแต่คนพวกนี้เปลืองภาษีเงินเดือนจริงๆ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ